เปลี่ยนเว้นอีกแล้วนะคะ วันนี้เยอะ คนเดียว โอเค อันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่มีคนอยู่ด้วย เมื่อกี้ ครั้งก่อนก็อยู่บ้าน แต่ อันนั้นเป็นเขากินจุ่มกัน คุณ กีตาร์ก็เลย มานะ ก็เลยมา แต่วันนี้ไม่มาเนาะ โอเค วันนี้วันเสาร์ โอเค แล้วจะพูดทำไม จากที่ได้สร้างดาบกันไปแล้วก็เล่นเป่ายิงชุบ กับการสร้างกับดักที่แสนจะมาหึงปึมนะคะ โอเค นั่นดาบอะไรอะ นั่นดาบไม้เหรอ เป็นไม้ขาว ดาบไม้ ไม้ขาว โอเค เราก็จะมาเล่นกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีอะดิ โอ๊ย กลายเป็นพระอาทิตย์เลยอะ ลาวากลายเป็นพระอาทิตย์เลย เมื่อกี้เห็นด้วยกันไหมคือเมื่อกี้ลาวากลายเป็นพระอาทิตย์หรือว่าไม่หรือว่าใช่หรือว่าใช่หรือว่าไม่ โอ้ยตาลาย อย่างที่คุณกีตาร์บอกจริงว่าลาวานี้ มันเป็น สุดขอบโลกซึ่งถ้าเกิดตกลงไปก็จะตกลงไปสู่ นรกแต่เมื่อกี้เราเจอนรกคือ จะมาสร้างประตูนรกนะคะครั้งนี้โอ้ย โอ้ย โย โยโยไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือเปล่านะ ครั้งก่อนก็สร้างไม่ได้แต่ไม่ได้ลงคลิป ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> น่าจะไม่ได้แหละดูสภาพแล้ว <coughs> ลองดู เย้ได้ จัดไป โอ้ยแหลกๆโอเคมาเกิดที่ไหนนี่ ทำไมต้องให้มาเกิดที่นี่ด้วยแล้วดูพื้นที่ แล้วก็กลับมาที่เดิมเอาใหม่ไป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 ไม่ไปล่ะ แหลกไปหน่อยนะคะ อะไรเดี๋ยว ดีนะไม่มีหัวใจบินไม่ได้ด้วย โอ้ยวันละ วายเลย บินสิครับรออะไรอะครับ โอเคแล้วนี่ก็คือจุดเกิดของเรานะคะซึ่ง ถ้าเกิดเราจะลงไปสู่ลาวานี้ ถ้าเกิดมีหัวใจนี่เดสมอลเล่ไปนานแล้วโอเค บินไปตรงนั้นเลยแล้วกันดูใหญ่ดิ เราก็จะมาเสกซอมบี้พิกดีกว่า ติ๊บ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  เฮ้มัน เอ้ยเล่น อยากเล่นตีแบดจังแต่ไม่มีเพื่อน รู้ไหมว่าจะเสกอะไรมา รู้ใช่ไหมถ้าเกิดไม่รู้ก็บอก ไกลจัง ไอ้ อะไรอ่ะ ทำไมเหมือนโลกกับหัวกับหาง เหมือนมันกับหัวกับหางเลย ว้าว สิแก๊ส เอ้ยปิดมันอยู่นี่ว่ะ เอาสูงสุดเลย จัดไป ไอ้มันนี่ฉันจะแก๊ส เล่นตีแบดกันเปล่าตีแบดเปล่า ไม่เอาหรออยากตีแบดอะได้ไหมขอตีแบดหน่อย ตีแบดนะอยากตีแบด ท่านแก๊สไม่ให้ตีแบด อยากตีแบดกับท่านแก๊สเอาไปดิ ท่านแก๊สปล่อยลูกแบดมาเอาลูกแบดผมมา โอ้ยอะไรอ่ะตกใจหมดเลย แล้วนี่อะไรอ่ะปิ้วปับ เฮ้ยเทียนที่เทียน ลืมว่านี่คือกับดักเราเอง ชีวิตนะชีวิต โอ้ยเมื่อกี้แก๊สเล่นเราตายเลยอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ ใจร้ายที่สุดท่านแก๊สทำไมท่านแก๊สทำกับเพียนเพนอย่างนี้อ่ะ มาครั้งนี้เราจะเล่นตีแบดกับท่านแก๊สแก๊สแก๊ส ว้า ประตูพังแน่เลยอ่ะ โอเค ครั้งนี้เราต้องไปให้ได้ Let's go ท่านแก๊สอยู่ไหน เสียง เฮ้ย เฮ้ยทางนู้นเหรอ ว้า นี่ตีแบด ตีแบด มา เอ๊ะ โอ้ยมองไม่เห็น โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้เพียนเพนด้วยนะคะ กดไลค์กันเยอะๆนะ subscribe ก็ให้เยอะๆนะ จะได้ฉลองสักที โอ้ย โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อนนะ ไปแหละ บ๊ายบาย โอ้ตก กดไลค์และ subscribe กันเยอะๆนะ ไปละ บ๊ายบาย
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.